มาแล้ว ตอนนี้ได้อะไรมาบ้าง
ทำได้ อันนี้เป็ดย่างครึ่งตัว ก็ อันนี้ทาน โหระพา กะทิ แล้วก็ผัก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนู แกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะครับ นี้เราเอาก่อไฟแล้วนะ ไฟติดแล้ว ตั้งกระทะให้ร้อน
ก็วันนี้เราจะมาหั่นเป็ดกันนะคะ เรากินกันสองคนเราจะใช้ครึ่งเดียว ไม่เอานิ้วนะ จะใช้ปริมาณคิดว่าประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ครึ่งของครึ่งตัว
ค่ะกำลังเหมาะสำหรับทานสองคน
ใส่หน่อยนึง ให้ครึ่งของครึ่งตัวพอครับ โอเค
ว้าว เราก็จะมาดูขั้นตอนวิธีทำแล้วนะคะกะทิลงไปก่อนนะคะ
ใส่แค่ครึ่งเดียวพอครับ แล้วก็เคี่ยวกะทิให้แตกมัน
ก็เคี่ยวจนเดือดแล้วนะคะ ก็จะมาใส่เป็นพริกแกง ประมาณช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ
โดยประมาณครับ ถ้าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ เพิ่มได้
มาหั่นมะเขือเทศนะคะ
เราใช้มะเขือเทศราชินีนะครับ
ก็เป็นพริกชี้ฟ้าแดง ก็พริกชี้ฟ้าเขียว เสร็จเรียบร้อย แล้วผักเราก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะมีใบโหระพา นี่ค่ะ ก็เราผัดพริกแกงจน เดือดสุกนะคะ ก็เติมหางกะทิลงไป กูก็กำลังงอกมาใหม่ด้วยนะคะ เราใช้เยอะไหมคะ
4 ใบครับ
โอเคค่ะ จะมาปรุงน้ำแกงกันนะคะ ก็จะใส่เป็น
คนอก้อน
คานอก้อนนะคะ
ครับ
ก็จะใส่เป็นน้ำปลาค่ะ
ใส่นิดหน่อยพอนะครับ
แค่นิดเดียว
กะทิมันหวานอยู่แล้ว
เป็ดย่างนะคะ
ให้น้ำกะทิกับ พริกแกงมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ เนื้อเป็ด
เนี่ย
ใส่มะเขือเทศครับ
ใส่เป็น ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวง ใส่ไปเลย
เราก็จะใส่เป็นพริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ ตอนนี้ หน้าตาน่ารับประทานมาก ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ
ฝนต้องดูฝน
บรรยากาศคือตอนนี้มืดเร็วมาก
ฝนมาแล้ว มืดอีกแล้วครับ ทุกรอบ
ก็คือถ่ายคลิปวันไหนก็จะมืดตลอด ใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างสูตรพริกแกงเผ็ดสงาดนะคะ